สวัสดีค่ะอันนี้หน้าที่ สามสิบสี่ นะลูก หน้า สามสิบสี่ หน้า สามสิบสี่ ก็จะเป็นการโยงนะคะลูก ข้อเก้า โยงคำให้ตรงกับภาพ อันนี้ก็ง่ายๆนะ อันดับแรกเลยเนี่ยเรามาดูรูปสิ อันนี้รูปอะไรคะ รูปกา เด็กกำลังอะไรกำลังทำอะไรคะ เนี่ยปาลูกดอก อันนี้เด็กผู้ชายคนนี้ถือกลองกำลังทำอะไรคะ ตีใช่ไหมลูก อันนี้อะไรคะ หู อันนี้อะไรคะ ปู เนี่ยเราดูรูปเนี่ยเราก็จะรู้ว่ารูปเนี่ยเกี่ยวกับอะไร พอเรามาดูคำ อ่ะคำแรก อะไรลูก ปออาปา คำที่สอง กออากา หออูหู ปออูปู ตออีตี อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าปา ดูซิปา อ่ะตรงนี้ใช่ไหมลูก เนี่ยง่ายๆ มันมีรูปเนี่ยเป็นรูปสัญลักษณ์ไว้ให้ แล้วก็โยงตรงรูปสัญลักษณ์เนี่ยลงมาลูก ให้ให้ อ่า เห็นไหม กา นี่กา กาน้ำ โยงขึ้นไป ไหมลูก โยงให้ตรง ไอ้ตรงสัญลักษณ์ที่เขาให้มา หู นะ หูก็คืออันนี้ใช่ไหมลูก เนี่ย หู ต่อไปปู อ่ะ ปูอยู่ตรงไหน ปูอยู่นี่ อ่ะ เราก็โยงลงมา ต่อไปอะไรคะ ตีไปไกลเลย <laughs> ยาวเลย แล้วก็ขึ้นไป อ่ะ ใครที่ที่ทำแล้วลูก ก็ตรวจดูว่าหนูว่าโยงถูกไหมนะคะ มีเวลาหนูก็ระบายสีนะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ